วันนี้เรามาทำบุญน้องกันนะครับ5 เดือน 6 เดือนเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณแม่อังเนี่ยนะเขาอยากพาน้องมาทำบุญมากเขาบอกว่าเมื่อไหร่เนี่ยน้องจะออกไปพบปะประชาชนได้สักทีจะได้ไปทำบุญคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่พอเหมาะพอควรละน้องน่าจะใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านได้แล้ววันนี้จะเป็นตัวพิสูจน์นะครับนี่ครับคุณแม่กำลังดิวผ้าไตรอยู่ ครับ <laughs> ตื่นตาตื่นใจอยู่นะ
หน้าหันมาเลย
ราชตายแบบ จะได้เปิดรับดวงตาแห่งธรรมได้กระจ่างวันนี้
เฮ้ เบิ่งเลยเบิ่ง
นี่ดวงตาเห็นธรรมแล้ว นอกจากที่อยากจะทำบุญแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็นตัวอยากจะพิสูจน์ว่าช่วงนี้อยากจะให้น้องๆเนี่ยนะครับเขาได้เปิดหูเปิดตาแล้วก็พบปะผู้คนให้มากขึ้นหน่อยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน้องโลล่าเริ่มจะจำหน้าคนได้แล้วก็มีจังหวะเบรกเอียดเวลาแบบมีคนแปลกหน้าที่จะเข้ามาอุ้มน้องแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะกลัวคนวันนี้ก็เลยลองดูว่าถ้าเราอยากจะพบปะผู้คนมากๆหน่อยนะครับน้องจะเป็นยังไงตอนที่มีการสวดมนต์น้องจะนั่งอยู่นิ่งๆได้ไหมหรือว่าจะร้องแวกหรือสวดสวนพระขึ้นมา <laughs> รับบุญไปด้วยกันแล้วกันนะวันนี้คนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ
เข้าวัดเข้าวานะ
แกพร้อมนะลูกนะพร้อมบวช
พร้อมบวช พร้อมบวช
นี่ดีนะใส่ชุดขาวมา แค่ว่าพา แบมือออกมา ทั้งสองข้าง พนมขึ้นแปะกันครับเป็นดอกบัวตุมๆลูก ก้มลง นะ
คิ้วคิ้วคิ้วสดชื่นนะคิ้ว คิ้วสดชื่นนิดนึง
คิ้วแบบผ่อนคลายเห็นธรรม สอง ยกมือผิวคิ้ว กดกดกด
กลับบ้านได้ไหว้พระแล้ว
ยัง เริ่ม บ้านแบบนี้บ้านเราไม่มี ดีเทลแบบนี้ บ้านเราไม่มี ไม่เคยจะ ช่วงสำรวจนี่ถ้วยชามสังคโลกบ้านเราไม่มี แต่เบาๆ นี่น่าจะมีเป็นแสน
เข้าวัดเป็นไงบ้าง โอเคใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ย เออ
โอเค
ทักทายทักทายหนูไหว้พระยัง
เออไปไหว้พระก่อนไหมคะ
ไปไหว้พระกันไป
พนมมือ หนูต้องพนมมือทำจิตใจให้สงบ อย่าเพิ่งระแวงคนอื่นนะลูกนะ อย่าเพิ่งวอกแวกมือตุมๆก็ได้ลูกเอามือตุมๆของหนู หนูอย่าเพิ่งวอกแวกลูกไหว้ค่ะกราบค่ะสาธุ ไปไหนแล้วนะ
ลองดูให้พี่บอกเนี่ยดูว่าเขาจะ
ไปไหม
กลัวไหม
โลล่า
ไม่เนี่ย
แต่
แต่เมื่อกี้แบบอย่างนี้
ใช่ใช่เขาต้องพิงอย่างนี้เลย
เขาจะแบบ
ตัวแข็งนะ
พี่ก้าจำป้าได้ไหม
อยากลองอุ้มดิอยากลองอุ้มหน่อย อุ้มดิ
สู้มือมาก
อยู่ใครก็ได้ครับ
สุดยอดเลยครับ เอามองหาพ่อเลย happy อยู่ happy
ลิกาดิ้นนิดหน่อย
เขา happy เขา happy เขา happy
อันนี้ไม่สู้มือแต่สู้กล้อง
จิกกล้อง
เบะแล้วเบะแล้ว
วันนี้ทำ mission ให้สำเร็จนะเราต้องสู้นะ
เราต้องสู้
เราต้องสู้กับ mission ให้ได้
เออรักแม่รักแม่ขึ้นมาเลยเขายิ้มเขายิ้มเขาเป็นคนยิ้มแบบนี้ปาก
น่าใจ
ผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายครับผู้ชายครับ
ตาอุ้มดี ตาอุ้มดี
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
คนนี้เป็นพี่ครับ
น้องงงน้องทำไมมาไม่ได้
เอางงแล้วน้อง
พี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูดูหลังให้ นี่คือพิงตัวเหมือนว่า พร้อมอยู่ตรงนี้ยาว
โอ้ นิ่งเงียบเลยสบายเลย
พิงตัวแล้วเนี่ย นี่หนูจะนอนนี่เลยเหรอลูก
คุณแดนจะอุ้มแล้วไปอยู่ใกล้ๆถ่ายรูปกัน
เอาได้ครับ ดูจับมือ
จับมือหลวงตาไว้ จับมือหลวงตาไว้อย่าปล่อย มือมาบวกกับหลวงตานะ โตแล้วมาบวกกับหลวงตานะ มาเป็นน้อยอยู่กับหลวงตา ยิ่ง
ผมบรรลุธรรมแล้วครับ นี่หนูชอบสถานที่แห่งนี้ มากเป็นพิเศษ มันสงบแล้วลูกมันร่มเย็น
ยังไง
ขวาขวา
ดี
บ้านเราสนุก
ก้าวมาเร็วป้าเล่นให้
จะยิ้มอย่างนี้ได้ต้องมีสิ่งนี้ ต้องมีอันนี้ด้วย นี่ นี่เบื้องหลังความยิ้มของโลล่านะคะ
ยิ้มหลวงตา
น้ำลายไหล
เอาละ
ซึ่งรถว่าทำแล้วน้องน้ำตาไหลนะไม่ใช่น้ำลายไหล
ซึ้งจนน้ำจิ้มหกเลย
วันนั้นก็ไม่ได้เลย ร้องทำไมคะดูทางนี้เขายิ้มใหญ่เลยดูสินะ
ใครก็ได้คุยกับผมทีครับใครก็ได้มาอุ้มผมที ผมอยากให้คนแปลกหน้าอุ้ม เขาบอกว่าหนูอยากจะไหว้พระแล้วค่ะพ่อหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มซึ้งในรสพระธรรมแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่พ่อแปลถูกใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
หรือว่าหนูจะ หิวกันแน่ รอเพลเหรอเมื่อไหร่จะเพลเสร็จแล้วหนูจะได้กินใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ อือ อ๋อน่าจะอันนี้มากกว่าทำไมหนูพูดอือหนูพูดคะที่ลูกคุยกับพ่อพูดคะไม่พูดอือนะโอเค เอามาสาธุนะลูกนะร่วมทำบุญด้วยกันทำบุญด้วยกันนะ
สาธุค่ะ
จับซองลูกจับซองขอให้หนู
สาธุค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะอารมณ์ดีตลอดมีแต่ความสุขร่ำรวยมั่งคั่งนะลูกนะสา
สาธุค่ะ โอเค
ธุ
สาธุ
นะคะเป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กดีนะคะ
เป็นเด็กดีครับรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวย
ค่ะ
สาธุ
เรียนหนังสือเก่งๆนะคะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ไปด้วย
สาธุ นะ
เอเอานั่งเก้าอี้ ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตั้งใจฟังพระก่อน
ต ติยัมปิพุทธัง
มาเคลียร์กันหน่อยสิโลล่าเกิดอะไรขึ้นคะขอสัมภาษณ์นิดนึง มิวเอ้ยกินไม่ได้ พระสวดไม่ถูกใจ ใช่แต่พระสวดเพราะดีนะคะพี่แก้มว่าพระสวดโอเคเลย โอเคเลยพระสวดโอเคเลย ไม่โอเคนมไหมนม เห็นไหมนมปุ๊บหายเลย
เตตัมปิธัมเมรัตนังธัมมสาสนัง ปันติปันตาเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตัง เอเตนะสัจวะเจนะโสติเมสมเยนะโถ
ถือว่าเป็นห้องแห่งการสงบสตินะคะ เมื่อกี้พระสวดเป็นไงบ้างคะพี่เล็กรีวิวหน่อย
ผมรู้สึกว่าเสียงท่านใสดี แต่บางครั้งบทสวดค่อนข้างยาว ผมขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ พอเข้าห้องนี้ปุ๊บเงียบเลยพร้อมเมื่อไหร่บอกพ่อนะ ว่าให้นับ1 ถึง 10เราจะกลับเข้าไปสวดมนต์กันต่อนะลูก โอเค1 2 3
เอามาจับต่อ
ดี
มาทั้งหมดมา
เอาละเก่งมากเลยยิ้มเลยวันนี้
สาธุ ไปอีก เก่งนะเก่งมากนะ อย่างนั้นแหละโอเคสาธุไปเรื่อยต่อกันไป
รถไฟ หน้าตาคนอิ่มบุญ
อิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ยังคง หลับต่อไป
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายด้วย
ครับ
เก่งนะ ได้อยู่แล้ว
ได้แล้ว
อืม
เย้
อ่า เดี๋ยวไปตัดเอาเองนะ
สา ได้ครับ
อ่า อืม เดี๋ยวไปตัดเอาเองแล้วกัน
ได้ครับ
อ่า
เกินคาด ต่อไปก็เดี๋ยวไปถวายอาหารนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่น้องโลล่าใกล้จะถึงช่วงที่เขารอคอยแล้ว กินข้าวกินนม
เออนั่นแหละ เอองั้นแหละไม่เป็นไร มองหน้าเหรอ
จับคอไว้
หืม
จับพ่อไว้จับพ่อไว้
เออขอไว้ขอไว้
อย่านะลูกเดี๋ยวคว่ำลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
ผู้หญิงตัวใหญ่กว่าผู้ชายเนาะ
ใช่
ใครพี่ใครน้อง
เป็นน้องนี่เป็นน้องนะครับ
น้องผู้หญิงหรือน้องอ่ะ
ผู้หญิงน้องครับ
นี่เป็นน้องค่ะ
ผู้หญิงน้องแฝดเมื่อก่อนแฝดก็เป็น ชายชายหญิงหญิงตอนนี้ผู้หญิงผู้ชาย
ระวังนะระวังนะระวังนะ มันต้องแข็งแรงขนาดไหนเนี่ยทั้งอุ้มด้วยทั้งต่อได้ด้วยเนาะ
เอ๊ะ นี่แขนซ้ายชาแล้วครับตอนนี้
ซ้ายชา
ลงมา
สวัสดีค่ะ
โอ้โหโอ้โห
หิวยังคะ โลล่าหิวยัง เฮ้
เจ๊หนูได้หลับแป๊บนึงแล้วค่ะ
ดีมาก Full energy เย้ ฉันมีแรงแล้วฉันจะทำทุกอย่างได้ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ขอรีวิวความรู้สึกหลังจากที่ได้ทำบุญนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้าง อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สบายใจครับ
มันได้ ขอบคุณมากค่ะที่ให้คำสัมภาษณ์ในวันนี้คุณผู้ชมรู้สึกดีมากตอนนี้ ขอรีวิวเมื่อกี้ในการฟังเทศน์ฟังธรรมหน่อยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อมันเป็นอย่างขนาดนั้นเลยเหรอคะ อ๋อ โหขอบคุณมากค่ะสำหรับการรีวิวในการฟังธรรมครั้งนี้นะคะท่านผู้ชมมีความสุขมาก
เออ ในครั้งนี้ ฝั่งนี้แบบกล้องอยู่ฝั่งนี้
<laughs>
มีอุปกรณ์ช่วย ไม่ไหวละ
น้ำหนักปัจจุบันของโลล่ากี่โลคะ
น่าจะสักนี่น่าจะ8อ่ะ
ง่วงง่วงจะจริงจริง เออไม่นอน
อยากฟังพระสวดเหรอลูก ฮะ
เดี๋ยวก็นู้นจะสตาร์ทติดบ้างแหละ
เป็นโรคติดต่อ
ไหนไหน
เป็นโรคติดต่อเอาแยก
ไหนไฟ
เอาแยกก่อน
โอ้ยมีไฟข้างบนลูก
นู่นเดี๋ยวพอหนูโตเดี๋ยวพ่อจะพาขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ โอเคไหม เพราะว่าพ่อจะให้หนูเดินเองพ่อจะไม่อุ้มหนูนะครับพ่ออุ้มไม่ไหวก็เลยต้องให้หนูใช้ขาหนูแข็งแรงก่อนโอเค ขึ้นไปข้างบนนู้น โอเคค่ะดิวค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้ถือว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะ เกินคาดคิดว่าจะกระจัดกระจายกว่านี้อาจจะมีช่วงสงบสติอารมณ์บ้าง ซึ่งก็หนูว่ากลับมาได้ มาทันผูกข้อมือ พ่อภูมิใจในตัวลูกเหลือเกินถ้าอย่างเงี้ยพ่อจะพาไปได้อีกแหละพ่อจะพาลูกไปทะเลต่อพ่อจะพาลูกไปขี่ม้าว่ายน้ำขึ้นเขาพอได้ละพ่อมั่นใจละต่อไปช่องเราจะไม่มีแต่คลิปฉีดยาแล้วนะครับ
ฉีดยาและพัฒนาการ
ฉีดยาพัฒนาการสองอย่างไม่มีแล้วเราจะออกเดินทางกันเย้ ฮะ อ๋อ เขา featuring กันอยู่ ทำการ featuring กัน The Voice
The Voice Baby
ใช่
อ่ะมิก้าครับ นมมาแล้วอุ้ย นมมาแล้ว อ่ะจับจับจับ มันหลับเลยโอ้ตาเขาจะไปอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
หลับเลย
ปิดปาก
เนี่ยหลับแล้ว เขาร่วงแล้ว
เรียบร้อย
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 นิดเดียว
แต่โลล่าดูแบบ
ยังไม่ดูยังไม่ดูยังไม่ดูหรอกเราเล่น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  อาหาร เหมือนเพิ่งไปขี่อูฐมา
กินไปสองครึ่งเลย หลับเลย
เหนื่อย
เรียบร้อย
ลองพอดูก่อนว่าจะเป็นยังไงเอาไหมเอาไหม ลองพอนะหนึ่งสองสามแล้วดูกันว่าเป็นยังไง ฮึบ โอเคนี่ โอเครักถ่ายรูป อุ้ยอุ้ย
สตาร์ทเครื่องสตาร์ท
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เครื่องสตาร์ทแล้ว
เวทีนู้นมาก่อนครับ ต่อก็ได้ หมดไป เดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางผิดทางเดี๋ยวเดี๋ยว หนูเดี๋ยว หนูลองคิดนิดนึง หนูลองตั้งสติแล้วหนูคิดดูก่อนว่าไอ้ที่หนูดูดอยู่อะ มันส่งผลอะไรต่อชีวิตเราตอนนี้เอ๊ะเออว่าใช่จริงๆด้วยเว้ยพ่อพูดถูกเว้ยอ่ะเออ โอ้ย เราจะดูดอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
เรามาดูมิติใหม่ในการถ่ายรูปครอบครัวครอบครัวและการกินนม
หรือหนูลองเอาออกมาล่ะ
เป็นการ feeding picture
และหลับด้วย
และหลับด้วย จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ มามามา
กระตุกออก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อือ
สาม
เออ เออยัดเข้าไปเออ
ขออีกทีหนึ่งมาลูกมามาหนึ่งสองพี่แพท
ยิ
แพทมอง้หน้า
ม เออ โอเคครับ
เย้ประสบความสำเร็จในวันนี้
อันนี้เรียกประสบความสำเร็จใช่ ไหม
Mission complete Mission complete
มิก้าคะมิก้าต้องนอนนะคะ มิก้าขึ้นรถมามิก้าจะเล่นอยู่นะคะ ชมวิว พาเด็กๆมาให้อาหารปลาค่ะ
พี่ก้ารู้สึกว่าวันนี้ผม
ผจญภัย
ผจญภัยสุดๆเลยครับส่วนหนูล่ะคะ หนูไปไหนก็ได้ค่ะเอาเลยเอาให้เต็มที่ค่ะวันนี้สารมูลเสร็จเราก็ต้องทำทานนะลูกนะ ทำทานให้กับ
เอาให้ครบ
ปลาเนี่ย
หยิบเลย
อ่ะ
นี่เลย
หยิบเลยลูกหยิบ
อันนี้อันนี้
แม่หยิบให้
เลย
น้องเอาละ
โอ้โห
นั่นแหละกำเลยนั่นยกไปลูก
หยิบมา
<laughs> นี่มาทางนี้ ไม่กินลูกไม่กิน มันจะกินทุกอย่างไม่ได้หรอกยังไม่ถึงเวลามาลงมาที่นี่ดีกว่า โอ้นี่ครับดูปลาที่นี่เยอะมาก ปลาคาร์ฟก็มีปลาสวายปลาดุกปลานิลปลาช่อนตื่นหรือยัง
ตื่นหรือยังครับ
ผมตื่นครับที่นี่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
มาให้อาหารปลากับพ่อ พ่อจะให้หนูอ่ะปล่อยให้พี่ปลาเขาเองนะ อ่ะอย่างนี้นะวิธีการก็คือเอาปอนนี้จับปอนนี้
มีก็เคี้ยวใหญ่เลย
แล้วหย่อนลงไปอย่างนี้ปึ๊บหนึ่งสองสามปุ๋ม
โอ้ย โอ้ยเต็มเลย
ใส่แล้วนะ หนึ่งสองสามใกล้หน่อยใกล้หน่อย ทำไม
อ่ะตาลอล่ามา
เราเอาหน้ามาดูสิ วันนี้มีค่อนข้างจะเสี่ยงกับการจะกินขนมปังปลานะ พ่อขอเช็คก่อนนะว่าลูกหิวแค่ไหน
อ่ะ
หนูจับไว้ จับไว้ ปึ๊บ
ละเลิกเออ
จับไว้
อุ้ยมันดีดีใช่ไหม มันดีดีอ่ะ
จับมาลงนะแล้วค่อยหย่อนลงไปอย่างนี้หนึ่ง สองสามปึ๊บปึ๋ง
เออ เฮ้ย ตกใจตกใจ
มา
อ่ามาแล้วลูก
นี่จับแล้วจับแล้วจับไปแล้ว
มิก้าครับ
นี่ของปังครับ
อุ้ยอ้วนนะ
ปังครับ ขนมปังครับ
ไม่หาว นะมีความสุขมากๆนะลูกนะ ทำบุญทำทานนะลูกนะ
เออทำไม อ่ะ ทำไมลูกหนึ่งสองสาม
หนึ่ง เย้ ร้อนร้อนน่าจะเหนื่อย อาจจะปล่อยลูก
ล็อกไว้มั้ย
ปล่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้เป็นคนเอ้ย
มิก้าครับ สนุกไหมครับ ลอล่าค่ะว้า
ลูกแม่ครับโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ยวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปเรานะครับทำบุญไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะร่ำรวยทุกคนนะ
ใช่แล้วก็ขอเป็นปีที่ดีของทุกคนด้วยนะคะ
ครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวด้วยกันละมั้งโอเคบายบายกันลูกบายสวัสดีทุกคนค่ะ
<laughs>